อีกแล้วเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนูเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเมนูจี๊ดจ๊าด ไปเลยไปกับ Vivi เลยวันนี้มีอะไรดีไปดูสิดูสิดูสิ ทุกวัน ใครเรียกร้องมา วันนี้สิไปพาไป ก้อยข้าวปุ้นเด้อจ้า วันนี้จะพาไปทำเมนู จี๊ดจ๊าดทานแค่นี้เมนู กับไข่ต้มนะคะ ยำข้าวปุ้น หรือว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าก้อยข้าวปุ้นกับไข่ต้มไปดูเลยค่ะ ไปลวกขนมจีนไว้แล้วนี่เห็นไหม ลวกขนมจีนมันก็จะมีขนมจีน คำคำว่าก้อยก็จะมีพริกป่นน้ำปลาร้าน้ำปลา พระเอกของเราก็คือข้าวคั่วนี่ค่ะ ข้าวคั่วก็พริกสดๆนะคะเพื่อน ข้าวคั่ววิคั่วไว้แล้วนี่นี่ คั่วข้าวคั่วมันจะหอมนะคะคำว่า ลาบขนมจีนก้อยคำว่าก้อยมันต้องมีข้าวคั่วใช่ไหมคะ อุ๊ย ไม่เคยไม่เคยเบื่อเมนูสุดยอดค่ะ พวกเราไปกันเลยมีอะไร มือล้างให้สะอาดอันนี้ส่วนตัวดูจัดผักน่าทานไหมคะ มีผักมีถั่วผักสดๆจัด จัดถาดไว้แล้วค่ะจัดถาดไว้แล้วเพื่อน ไปเลย อู้หู นี่ก็จะไปเลย อันนี้ก็จะพริกป่น ก่อนอันดับแรก มาจั่วจั่วจุดจุดนี่ บดโอ้ย หอมหอมข้าวคั่วค่ะข้าวคั่ว Vivi คั่วแล้วก็บด ทำเองข้าวคั่วมันถึงย้ายสัจใจสัจใจนะคะ ไปเลย อุ นำขนมจีน ขนมจีนที่เหลือเราก็ไปทำเป็นทานกับ ส้มตำอะไรได้หมดนะคะแต่ เราก็จะเอาให้พออิ่มนะคะขนมจีนดูสิ ตุ๊บ นี่ก็จะมาตัดให้มันไม่ยาวมากนะเพื่อนๆมาตัด มือล้างสะอาดเลยจ้าแล้วก็จะใส่ผงนัว ไม่นัวนัวนัวขี้มือนี่เลยมั้ง เนี่ย นี่ก็จะมายำ ยำให้พออิ่มนะคะอุ๊บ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  ถ้ามันยาวมากเราก็ตัดนะคะเพื่อนตัด ตัดออกไปอย่างนี้นะคะพี่ก็จะมายำ อยากให้มัน ได้ทานเยอะๆพี่ก็จะมาซั่วๆเข้ากันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน ไม่ขนมจีนเส้นนี้ยาวมากแล้วก็จะมาตัดก่อนนะคะ เสร็จๆเราก็เอาไว้ทานกับอย่างอื่นได้ค่ะมาตัดแล้วครับ วันนี้ก็จะไปเลย จะจวดเข้าพริกป่นเผ็ดหนึ่งช้อน Vivi ชอบทานเผ็ดหนึ่งอุ้ยพี่จังโผดโพดแต่พี่น้องเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำปลาร้านะคะเขาเรียกว่าก้อยข้าวปุ้นไหมคะอุ้ยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ <laughs> ทำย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 ำอันนี้น้ำปลาร้าอุ้ยน้ำปลาร้าหมดเราจะได้ไปซื้อน้ำปลาร้านัวนัวปลาร้าเขยลาวนัวไม่ชอบน้ำปลาร้านัวนัวจวดจวดไปเลยค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเขยลาวน้ำปลาเข้าไปแล้วเราจะมีอะไรเพื่อน การยำมันก็ต้องมีอุ้ยพี่จะหั่นมะเขือเทศให้สีสันก่อน ชอบยำใส่มะเขือเทศยำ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 ก้อยข้าวปุ้นใส่มะเขือเทศใส่อะไรอุ้ยมีผักอันนี้ด้วยมีผักแพรวด้วยมีผักแพรวหมดแล้วนะนี่ผักแพรวผักแพรวผักแพรวเนี่ยใส่กับลาบกับก้อยนี่มันจะหอมมากนะคะผักแพรวลงไปแล้วผักแพรวโอ้ยหอมมากเลยหอมสะใจแล้วก็นี่เพื่อนมาดูสิพระเอกของเราก็จะมีข้าวคั่วข้าวคั่วจุดๆลงไปแล้วนี่ข้าวคั่วของ Vivi อุ้ยช้อนโต๊ะเหมือนกันข้าวคั่วอุ้ยเปิดปืดปืดปืดเออสองช้อน <laughs> ข้าวคั่วลงไปแล้ว Vivi ทนไม่ไหวแล้วข้าวคั่วมันหอมใส่ลาบใส่ก้อยซ้อยใส่มาเลยแล้วก็อันนี้นะคะหอมสดบึ้มลงไปนะคะบึ้มลงไปแล้วหอมสดบุ้ยมันเป็นตะนายทะบันพี่น้องเอ้ยหอมสดหอมหัวแดงก็มีแล้วก็อุ้ยสะระแหน่สักนิดหนึ่งหน่อยจับจับแล้วก็เราก็ซวกเข้ากันเลยนะคะดูสิเพื่อนน่าทานไหมยั่วๆเข้ากันก่อนยั่วๆเข้ากันก่อนยั่วๆก้อยข้าวปุ้นดูจัดผักเต็มจานเลยค่ะ Vivi ชอบทานลาบก้อยยำยำก้อยข้าวปุ้นนี้เราได้ทานกับผักนะคะเหมือนเมี่ยงเนาะเมี่ยงปลาแต่วันนี้ไม่ปลาอยู่ข้างล่างวันนี้จะทานกับไข่ต้มค่ะไปเลยก็ไปคนเข้ากันเลยค่ะจวดๆหั่นนี่พริกลูกโดดพริกป่นแล้วก็เผ็ดๆแล้วก็เติมพริกเด็ดๆลงไปอีกเลยค่ะเติมพริกเด็ดๆพริกแดงๆลงไปให้มันยั่วๆเลย ก้อยข้าวปุ้น กับลาบข้าวปุ้นอุ้ยดู จิตจัดจิตจัดกันแล้วค่ะมา คนเลยค่ะเพื่อน หยวดหยวดเลยดิ มะนาวมะนาวไหมเอาใส่มะนาวไหม มะนาวก่อนมะนาวก่อนก้อยก้อยต้องมีมะนาวปื๊ดก็เป็นเสียบแท้ ปาโซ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  เดี๋ยวหามะนาวก่อนมะนาวอยู่ไหนมะนาวมาสิ มะนาวมะนาว มะนาวอยู่ไหนละจ๊ะ มะนาวหลบมุมเหรอมะนาวหลบมุมเหรอ เอาดูใส่มะนาว วิวิหามะนาวก่อนมะนาวอยู่ตรงนี้ นี่ไง มะนาวมะนาวมะนาวสดสดมะนาวจาก บี โอ มะนาวจาก บี โอ นะคะ ล้างมะนาวแล้วก็ ใส่เลยค่ะเพื่อน ล้างมะนาวแล้วก็จุดจวดใส่เลยค่ะเพื่อนมะนาว นี่ก็จะทำมะนาว หั่นอย่างนี้ค่ะ มะนาวหาเจอแล้ว มะนาวหาเจอก็จะจวดเข้าไปเลยเอาเมล็ดออกก่อน เอาเม็ดมะนาวออกก่อนแล้วก็วิวีใส่อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ก้อยของวิวีนี่ค่ะอุ้ยป้าจะบีบไปเลยมือล้างสะอาดบีบไปเลยค่ะ ป้ามันคือยังแสบมันคือหอมค่ะเท มะนาว ก้อยข้าวปุ้นบายวีวีช่องไทยสวิส อุ้ยป้าโทษป้าโทษป้าโทษ อุ้ยข้าวคั่วนี่มันทำไมถึงหอม นะคะคนไหนอย่าไปคนบางคน ทำข้าวคั่วนาน มันไม่อร่อยนะคะต้องทำสุด คั่วเองให้หอมๆเลยหอมถึงข้างบ้าน ข้างบ้านมาด่าอย่ามาด่าเด้อฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งเสียวพริก ฝรั่งจะยั่วน้ำลายไหม นี่ค่ะก้อยข้าวปุ้นทานกับผัก ทานกับผักนะคะเพื่อนดูสิ หอมเตะจมูกวิวีจะทนวิทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ก้อยข้าวปุ้นบายวีวีดูสิ น่าทานไหมล่ะทานกับ เพื่อนๆนะคะก็ไปทานกับ ผักแพ้วทานกับผักสดๆนะคะเพื่อน ทานกับไข่ต้ม เมนูนี่เจ้าก็ไข่ต้มนะคะทานกับไข่ต้มก็ได้โปรตีนแล้วล่ะค่ะพอแล้ว จัดสวยๆไปทานกับวีวีไหมล่ะ หยุมหยุมไหมหยุมหยุมกับวีวีมาไปหยุมหยุม ไข่ต้มนะคะแล้วก็ จัดวางทานแล้วก็ไปห่อกับผักสดๆนะคะเพื่อนนะ เสร็จแล้วเพื่อนไปดูเลย ห่อไปห่อ ซิซัดซิซัดเอา ซิซัดซิซัดก้อยข้าวปุ้นไหมก็เป็นแต่แสบมันหอมแห้งค่ะ เฮ้ยหอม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 มาก นะคะยำข้าวปุ้น ทานกับไข่ต้ม บาย Vivi เห็นไหมซีซาดไหมจ๊ะ ยำข้าวปุ้นถาด by Vivi นะคะ บางคนอยากทานกับ ทะเลทะเล Vivi นำเสนอไปแล้วนี่ทานง่ายๆ ทานกับผักสดๆ ผักก็เหมือนสลัดค่ะ นะคะเพื่อนไปทำดูนะ ทาน ยำข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นกับผักสดมาเลย มาหยุมกันเลย โปรตีนก็ไข่ต้มนี่ไงคะมันเข้ากันคักเด้อ Love love everybody ส่งใจสิ คนพูดก็น้ำลายไหล <laughs> มาเลยค่ะ มาเลย น้ำลายไหลก็มานะคะ บ๊ายบาย see you next day clip love love อุ้ย Vivi ทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ